และนี่คือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดใหญ่นั่นเองครับ วัดใหญ่ตั้งอยู่ถนนพุทธบูชาริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหารที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ และเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่งดงามที่สุดองค์หนึ่งของโลกนั่นเองครับ ซึ่งผู้คนจำนวนมากนิยมมาสักการะกราบไหว้ หากใครไปเยือนจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ไม่ได้ไปนมัสการพุทธชินราช จะเสมือนว่าไปไม่ถึงจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สร้างเมื่อ พ.ศ. 1900 ในยุคสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไท และเป็นวัดหลวงตั้งแต่รัชกาลที่ 6 เมื่อปี พ.ศ. 2458 ในปัจจุบันชื่อเต็มเรียกว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งภายในวัดประกอบด้วย โบราณสถาน โบราณวัตถุล้ำค่ามากมาย การวางแผนของวัดมีองค์พระปรางค์เป็นองค์ประธานของวัดพระวิหาร ทางด้านทิศตะวันตกเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช และมีประตูประดับมุกที่งดงาม พระวิหารทางทิศตะวันออก เป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารส ทางด้านทิศเหนือเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินสีห์ และพระวิหารด้านทิศใต้เป็นที่ประดิษฐานพระศรีศาสดา พระองค์ได้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน โดยมีพระปรางค์อยู่กลางวิหารสี่ทิศ มีพระระเบียงสองชั้น และรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปสามองค์ เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลังนั้น พระวิหารหลวงพระประดิษฐานพุทธชินราช หล่อทองสำริด พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว และสูง 7 ศอก พุทธลักษณะอื่นกล่าวว่า เส้นรอบนอกของพระวรกายอ่อนช้อย พระพักตร์ค่อนข้างกลม พระโขนงโก่ง พระเกศมาลาเป็นเปลวเพลิง ปลายนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่เสมอกัน สร้างเมื่อสมัยสุโขทัย ได้รับการบูรณะให้สภาพดี และยังสง่างามสมบูรณ์มาถึงปัจจุบัน สำหรับตำนานการหล่อพระพุทธชินราชนั้นกล่าวไว้ในพระพงศาวดารว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกทรงโปรดให้สร้างพระพุทธชินราช พระศรีศาสดา พระชินสีห์ขึ้นพร้อมกันทั้งสามองค์ รูปพระศรีศาสดา พระชินสีห์ทั้งสององค์นั้นทองแล่นเสมอกันอย่างสมบูรณ์ แต่พระชินราชต้องหล่อถึง 4 ครั้ง หากครั้งที่ 4 พระอินทร์เนรมิตเป็นตาปะขาวมาช่วยทำรูปปั้นเข้าอย่างสมบูรณ์ ชี้ให้เห็นถึงพระพุทธชินราชที่งดงาม ไม่ใช่เป็นฝีมือคนธรรมดา เพราะคนธรรมดาไม่สามารถปั้นหล่อได้งดงามขนาดนี้ แต่หากความเป็นจริงแล้ว คนธรรมดาเป็นคนปั้นหล่อขึ้นนั่นเองครับ ครับ นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุของจังหวัดพิษณุโลก ที่งดงามตระการตาแห่งนี้นะครับผม ก็มาเล่าประวัติความเป็นมาเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมได้ชมได้เห็นบรรยากาศ แล้วก็ให้คุณผู้ชมใครที่อยากมากราบไหว้ชินราชนั่นเองครับ หลังจากกราบไหว้พุทธชินราชเสร็จแล้วนะครับผมก็เลี้ยวมาทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเจอสถานที่นะครับจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้ครับ ซึ่งมีวัตถุมงคลมากมายให้ประชาชนได้บูชากันนะครับผม สำหรับห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ติดกับสถานที่จำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดแห่งนี้นะครับผมซึ่งมีความสะอาดและกว้างใหญ่มากเลยนะครับ ถัดจากห้องน้ำนะครับก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผมซึ่งเราเดินทะลุเข้าไปด้านหลังนะครับ ก็จะเจอศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางของสระน้ำด้านหลังของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี่เองนะครับ แล้วถัดจากศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าของทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ซึ่งร้านค้าด้านในนะครับ จะเป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ สร้างเมื่อ 2560 นะครับผมซึ่งด้านในก็จะเป็นสินค้าโอท็อปผมซึ่งประกอบไปด้วยหลักๆเลยนะครับ ก็คือกล้วยนั่นเองครับ กล้วยตากครับผม วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่สวยงามและเป็นที่แห่งหนึ่งเลยนะครับที่ผู้คนจังหวัดพิษณุโลกมากราบไหว้ หรือนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดพิษณุโลก มาถึงพิษณุโลกแล้วต้องมากราบไหว้วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้เป็นอันดับแรก เพราะเหมือนกับถ้ามาพิษณุโลกแล้วไม่มาวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้แหละ ก็เหมือนมาไม่ถึงพิษณุโลกนั่นเองครับผม ก็รอบๆก็จะมีของขายจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยในปัจจุบันนะครับแล้วก็รอบๆก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะไปเที่ยวนู่นนี่นะครับ ที่นี่ก็เป็นแห่งหนึ่งนะครับที่ผู้คนมากราบสักการะกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกินอาหารอะไร ร้านอะไรสวยๆก็รอติดตามและรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย